สวัสดีครับทุกคน อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนลอยฟ้าสันหลังมังกรนาสะอุ้งนะ เมื่อกี้ขึ้นมาทาง ภูทับเบิก แต่เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะลงทางทับเบิก หรือจะลงทาง ลงทางไอ้ อะไรนะด่านดูหมากแข้งดี
พ่อถ่ายรูปพ่อ
นี่เป็นไง อืม รถโคตรเยอะเลย แต่ลงทั้งเนี้ยไม่ค่อยอันตราย
ตรงรีสอร์ทอ่ะ
แต่แต่แม่งก็หนึ่งสองอย่างเดียว
เออหนึ่งนิดเดียวแค่
ใช่ไหม ลงมากๆก็เกียร์หนึ่งแม่งเลย นะแก้มนะ พอดิ่งมากๆเกียร์หนึ่งแม่งเลย <laughs> เครื่อง
ปล่อยให้มันอื้อไปหนูไม่อยากเบรกเยอะ
เออ เออ ถูกต้องให้มันอื้อไปไม่ต้องเบรกเยอะแก้มบอก คิดถูกแล้วเองอ่ะ
มาเสียวไอ้เนี่ยครับเสียวหินลอย
เออ มีหินบ้างนะพี่เนาะ
โค้งมาปุ๊บเจอหินลอยโอ้โห
เออ <laughs>
ตรงนั้นก็ไม่กล้าขึ้นคน
เออ เนี่ยทางขึ้นตรงเนี้ยเล็งอยู่ว่าจะขึ้นตรงนั้นดีไหม
ดังอะไรอะไรดังหัวเราะดัง
เออตรงนี้ ล่มหน่อย
โทรไปบอกละกัน
เมื่อกี้ร้อน
เข้าไปวันที่สองอ่ะ
ตรงนี้ตรงที่มันอยู่เป็นเนินเมื่อกี้นะ
โทรบอก
รถเราจอดตรงนู้นนู่น นู่นนู่น เมื่อกี้จะขึ้นตรงนี้กลัวลื่น ข้างซ้ายนี่ไม่ค่อยมีอะไร แต่นี่จะเห็นหมู่บ้าน ว่างลงไป โอเคแค่นี้แหละครับ